นี่พี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีทุกค
สวัสดีครับสวัสดีครับ สุกแล้วสุกแล้ว
น หันหน้ามาก่อนสวยๆก่อน5 4 3 2 1หันมา action สวยเขาสวยน้ำพี่น้อง ทอดไข่ทอดปลาทู คุณแม่แล้วก็ดีดี
ลืมลงจุดลงจุดเลย
บ่ดีจังไดบ่ดีจังไดเนาะซื้อแล้วแหม่
เชื่อว่าจังไหนกูไก่
ตักมาเผื่อตักไข่มาเผื่อ
อยาก มาซื้อมาอยู่ในกินแล้วก็บอกว่าถอดเลยถอด
คือทอดไข่
กับ
เอออุ้ย เลิศ
อย่างนี้ คือขวกด้วยไวนี่จ้ะ
อย่างเยอะสิเจ้าสมัยเด็กน้อยเนี่ย ใส่ซอสเนี่ยกินดีดี
แซ่บยำกินน้ำของแห้งแซ่บ
ใส่เด็กน้อยกินกับเขาเอา
บ่มีหยังบ่มีกับข้าวกินก็กินน้ำมันนี่แหละ
ใส่ แมน
แอนกูเดียวไปนี่
แล้วก็แม็กกี้หนูกินน้ำแม็กกี้เด้อ
สมัยเด็กกี้บ่มีแบกกี้เด้
แม็กยัง
แต่
แม็กน้ำ
ฮะ แต่สมัยเด็กกี้มีแต่แม็กโยด ฝากกินเบิ่งกลุ่มเด้อ
กระแทนที่ติตักกระโดดตัวหนึ่ง
รถออกเลย
หักครึ่งอยู่
แบ่งกัน แบ่งกันลูกคนละตัว
รู้จักกับพี่โอไหม
ตัวละ30 บาทเข่งละ60
ตัวน้อยหน่อย
เพราะกินอยู่มันตัวใหญ่ ว่ามันสิบ่นำมา
อาบน้ำมัน เขาจะไปบ้านใบปอไอ้นี่ว่าไง
มากับไผ ฮะ
บ้านเกิดใบปอไอ้นี่ปอไทยเนี่ย ใบปอรัตยา
คือบ่ถอดตาปลอม
ปองอยู่ทั้งรถต้องถอดทั้งรถ
อย่าลืมถอดเด้อมัน ตาสีแดงเด้อ กินในลำด่วนเอ้ย
จะบอกลาย
คือมันเดี๋ยวบอกกินกับอิ่มแล้วล่ะเขาไกล
อืม
แม่วังเศร้าเนี่ยลูกกินข้าวบางลายลืม
กินกับหยังล่ะพี่
เอากินข้าวก็ส่งหมูอันนี้บ่เห็นติ
เขาไกล มาไปประมาณมึงไปรถกันเด้อเดี๋ยวมาซะ
ใจใจ
บ่แม่นเด้อแม่
ใจอยู่รถ
ไปทำฮีทำหอ
แปลกเด้ บ่เคยขึ้นรถนะแม่ก็ได้ขึ้นรถ
อืม ใจอยู่รถแล้ว
อยู่กับใครเนาะตะวันหรือเปล่า
มาหาเขาแน่
ตะวัน
มาหาเขาแน่
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อแม่
นะครับผม
เพิ่งแม่แล้วกำลังสิไปวัดพี่น้องแล้วสิไปขอเขาวัดมาให้กินพะนะแล้วหุงข้าวไว้ แล้วเลยให้หมู่มันหมู่ลูกกิน ให้ลูกๆกิน คือบ่ปิดฝาหม้อเนี่ยมันพจมาน เปิดไว้
ปลาทูแซ่บๆเนาะ
บ่ได้อิหยังก็
ปลาทู
ปลาทูแซ่บมันบ่ได้กินโดนติเอามื้อนั้นแม่เราก็เฮ็ดมาให้อยู่เดะล่ะ
มื้อน่ะกินมื้อน่ะ ไอตอนเราทอดปลาทูก็กินบัดสั่น
แซ่บอะ ทอดไข่ก็แซ่บ กินหลายๆ คิดพ้อมื้อนั้นเนาะมื้อเราไปลำอยู่มื้อวานนี้ติรึมื้อก่อน ชัยภูมิแนวกินหลายหลายนั่นแหม
อ๋อชัยภูมิแต่ว่าเดือนนี้นะ
สะออนแนวกินคักแนวกินแหน่เฮ็ดดีร้าย
เมื่อวานนี่ได้ล่ะเห็นบ่ปีใหม่มาน่ะเฮาแหกมานดีเห็นบ่
อร่อยเนี่ย จนหวาน
อืม
มันเลยกินดี
มันได้กินดีอะ
ไม่ได้เอาไปกินดี
มื้อแลงนี่
ดู
ไปฮอดอ้ายเอฟบอกว่า ไปฮอดงานแล้วโทรบอกสิมารับ
แต่ละตื่น
เราไปฮอดแล้วคือสั่งหมูกระทะมากินเลยบ่มีการนอน
คือเลย
สายัณห์บ่
มันบอ
เอ้าคือบ่สายัณห์
เพราะว่า มันฉันจำอะไรมัน
สายันเลยว่าเจ๊ไก่ที่บ่ตื่น
แมนแมนอันนี้ล่ะ
ก็ไผ่
กลับมาน่ะ
กับมันล่ะมันอยากแฮงมันเห็นอยากแฮงอันนี้บ่ค่อยอยากสัญญาปานใดเพราะว่าบัดนี้ก็สิมาว่าเฮาว่าบ่ปลุกแต่ใส่แต่ที่จริงๆ
คือเองมา เบิ่งคือมาได้
แซ่บแซ่บหลายเมื่อวานหมูกระทะแซ่บแฮง
แล้วเฮาเมื่อย
รู้ใส่
เมื่อวานเดี๋ยวที่นั่งกินกันอยู่ใต้ล็อกเนี่ย แซ่บหลาย
จ้าจ้าจ้า
ว่าแต่ฮอดงานนี่สาวลำดวนกับอั่น
เอิ้นเจโพดเจโพดกับว่ามาเถอะเขามีแฟนมา
กับเจ๊ต๊อ สิไป
เจ
มา
หากิน
ตอดอกสีไว้กลัวฉัน
รอบหลังดี
ฮะ
เจตอดอกสีไว้กลัวหนูอีก
มารอบหลัง
อืม
เจ๊
หนูฮะกำลังจับสากจับสากใจ
คนนอกหรอกค่ะ
นั่งลุกไปเลย
เขานอกเราจังมา
วันนี้ร่วมจอย
ป๊าดตักข้าวให้จานบักใหญ่กินใกล้สิเบิดแล้ว กินให้เบิดสิพาไปเล่นวัด
เอายา
เขาก็นะ
อืมคันได้หัวขวัญคนเนาะ คันได้หัวขวัญคนนั่นคักโลด
ที่หนึ่งเลยเนาะขั้นได้หายกับที่หนึ่งตัว
โพดโพ ได้ให้ก็ที่หนึ่งได้หัวก็ที่หนึ่ง เดี๋ยว
หัวคำไห้
ได้สาวลำดวนเชื่อบ่คันได้ให้ก็ได้ให้ที่หนึ่งเด้พจมาน
น้ำตา
คันหัวก็หัวที่หนึ่ง
เจอ อีหลีน้ำตาจะเจอ
แต่ว่าคันได้ล็อกหัวนมนี่ที่สุด ถูกใจมานะถูกใจมานะเด้คันว่าล็อกหัวนม
แม่มันหนักหัวมาหยุด
เออ ถูกใจหลาย
ขอได้ส่งนะมืออันนี้
อืม
เธอสิหยาดเสียงหัวเขาบอก
จะไปขี่รถอั่นขี่รถลูกเพิ่น
เนี่ย หนูบ่ได้เอา
เจ๊ลำไยสตาร์ทแล้วค่ะ
เออ จะว่าเถอะ
มีใครเห็นคุณแม่แม็กกี้ไหมคะขึ้นรถแล้ว อีทับทรงบุบยังไหม โอ้อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวอ๋อมันก็อยู่นี่ตัวอีทับ
สุดเสียดายเนาะอยากกินอันนั้นอยากกินก๋วยเตี๋ยวอั่นไก่มะระ
อันนี้นะบอ
โอ้ย
อันใดก็ครับเนี่ย โอ้
โอ้บ่เป็นหยังดอกครับแม่
มันเป็นอย่างดอกแม่เอาสนิทกับพ่อแล้วครับ
แม่คิดแม่รวมเลยเด้แม่จักบาทนี่ ข้าวหม้อนี่4,000แล้ววะ
ได้แล้วบ่ได้หัวไก่
ฮะ
ตักเข้าให้อีกแน่โอ้ยอยากกินปลากระป๋องอีกแต่อยากบ่เบิด
บอเป็นตาลำบากเนาะซิมิซา
เอาอยู่บ่
บ่ต้องอะไรเด้อ
เอาอยู่บ่ลูกปลากระป๋อง
เอาเบิดหมอ เอาทับพี่เดียวพอ
ฮะ เอาอยู่บ่ปลากระป๋องอิ่มบ่
พอแล้ว
เอาอยู่บ่เขาจะเจอเขาอยู่บ่
นี่อย่าง
เอา
นี่
โอ้ยอยากอากินแท้
คันบ่อิ่มมันสิเอามาอีกก็ได้ปลากระป๋อง
สูอันนี้เลยนี่
เอาตักให้อีกเนี่ย
กินให้มันอิ่มลูกพากันกินมันอิ่ม
มึ
เออเอาปลากระป๋อง
งหูบอว่ารถไฟนี่
แล้วจั่งจ่ายเงินแม่เลาก็ได้ดอกจักบาทก็จ่ายให้เลา
อีกนะ
อันนี้ละจีลำไย
จั่งแม่นดี
เบิดเหรอ
เลาหุงใหม่ก็ได้ดอก
มันกำลัง
มึง
มองพ่อกิน
เห็นป้ายหน้ารถคือกันบอ แมนมันแมนเลยล่ะ
ยังมีของเลยแล้วมีอย่างไง
แต่คนละสีซื่อๆแต่สไตล์เดียวกัน
คือว่าพอแล้วเอาน้ำให้เป็นแพ็คหนึ่งบ่ ป๊าดจะแม่นดีคัก
เออแต่แม่เราไม่ได้แม่เราไม่ได้แล้วคือมาอยู่ผิวแล้วคือมาอยู่
แบ่งเอาข้าวกินด้วยกันพี่ม่อน
แล้วคือมาไป
เฮ้ยหลุดละลาย
เอาอีแตงกินแน่
เออลืมถามตัวล่ะ
จ้าแม่
สาวพจมานจับฉลากได้ยังกว่ามื้อเนี่ย
ได้เงิน300 จ้า
ป๊าดได้เงิน
คืนนี่เจ๊
300พี่ปอนเด้
ได้เงิน 1,000 บาท
ป๊า
อ๋อ
ดได้ 1,000 บาท
อ๋อปากกระป๋องบุญเพราะมันเย็น
เอา สาวจิ้มล็อกได้เท่าไหร่
เขาได้ขยูตัว
เอาได้เท่าไหร่ได้ผ้าห่มสาวลำดวนได้หยังลูก
ได้โฮมลำเดี๋ยวมันค่อยมีโฮมพี่น้อง
ได้ห่มบ่
รักมันบักโลบักหลายแหม
เออรางวัลบักหลวงบักหลายคือบ่ไปจับเอาเงินพันเงิน500หมอหุงข้าวอีหยังไป
บอได้มอนก็ยังสิดีใจ
ได้หยังก็ดีใจเบิดละลูกเลย
ได้ลมแหม่หนูก็เลยคิดบ่ออกเลยว่าหนูจะ
เอาโจอี้ได้ยัง
ยี่ห้อนี้คือบ่แสบวะ
แต่ก็ดีใจเบิดเลย
ในขนมเมื่อกันอุตสาห์พันเหรอเป็นคนพันแบบนี้เลย
ได้คันห่มเป็นคนพันพร้อมเป็น
มันรวมๆไปจับมาถือ
โจอี เขาผ่านสองคนแล้วเขาคือไหน
ขนาดสารลำดวนเป็นคนพันกับโจอี้เป็นคนเฮ็ด
บ่แปลก
โอ้
บัญชี
บ่แปลกใจดอกเป็นอย่างมันคือถึงทหาร
ยแหละ
เอออีหลีแต่ขนาดโจ๊กโจ๊กกันโจ๊กสลากยังถือแค่ใบแดงอยู่ไม่ขี้ยากเลย
หนึ่ง พี่ต่อได้ยังซั่นน่ะ
เดี๋ยวนี้ 300
ได้เงิน 300มานะบ่จับพี่น้องเพราะว่ามานะเป็นเจ้าภาพคือกันมานะเป็นเจ้าภาพ
สาระหายเซอร์
คือบ่จับเพิ่นก็เลยให้แต่แดนเซอร์ให้กำลังใจแดนเซอร์บ่จับนำ
คือเพิ่นมีความสุขนะมีความสุขนำแหละ
แต่ว่ามื้อคืนนี่ม่วนแฮงเด้พี่น้องบ่ทันได้เบิ่งคลิปไปเบิ่งเด้อ
มีแต่คนตื่นเต้นมากรีดกราดว่าซั่น
เนาะมานะเนาะ มันม่วนแหมมันแบบว่า
จางบอกปลากระป๋อง
แบบ กำลังใจเนาะลุ้นบัดเนี่ยว่าไผสิได้ไผสิได้หยังบัดทีนี้ ป๊าด พี่ปอนแล้วหมานคักได้หมื่นพันหนึ่งได้กินข้าวไปหลายมื้ออยู่เด้สาวพจมานก็คือกัน
เราแอร์หนาวมากเลย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านที่
เราเองฉ่ำเวอร์
ร่วมสนับสนุนมาให้เป็นรางวัลให้ทีมเด่นของเรานะครับได้กันทุกถ้วนหน้านะครับ เกือบ100รางวัล
อืม ก็บ่เคียงกับขนมปีบใส่แน่เนาะ
เพราะว่ารางวัลมันเกินอยู่ ก็เลยบ่ได้เขียนเอาอภินันทนาการจาก
มันปิดแอร์บ่ได้มันจานใจบ่ออก
อัน เจ๊กุ้งเด้นั่นขนม อ่ะกินให้อิ่มเอาจังซั่นล่ะครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อพากันกินข้าวอิ่มแล้วก็สิพากันแล่นนำรถบัดนี้รถใกล้สิออกแล้วนะครับพี่น้อง
แล้ว
เดี๋ยวจะพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ